ขายดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่ตัวเรา วันนี้ฉันนั่งตอบไม่ได้แล้วว่าขายดีหรือขายไม่ดี ถูกไหมลูกมันขึ้นอยู่กับว่า รู้จักที่จะ อยู่กับธรรมชาติถ้าธรรมชาติตรงนั้นชอบอะไรขายอันนั้น ไม่ชอบอะไรไม่ขายตรงนั้น ถูกไหมลูก ดังนั้นมันก็คืออะไรลูก เอาว่าธรรมะมาอีกแล้ว คือการสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวเลย แม่ถึงบอกไงต้องรอบรู้ รู้ให้ได้ว่าคนต้องการอะไรและชอบอะไร แล้วก็หามาขายอันนั้น แม่แม่เขาขายแพงฉันขายถูก ดีแล้วลูกมึงขายถูกแต่มึงขายได้มันขายแพงมันขายไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องสนใจว่าขายแพงหรือขายถูกเอามึงขายได้และขายดีพอ กินน้อยแต่กินทุกวันกับเออ อยากกินแต่ไม่มีกิน เข้าใจไหมลูกเข้าใจสองอย่างนี้ไหมลูก บางคนนี่นะซื้อหามาแล้วก็มาวางไว้เฉยๆเพราะอยากได้กำไรมากๆยิ่งผ่านไปนานมากตอนนี้คนมันไม่ได้โง่หรอกเดี๋ยวนี้นะ ใช่ไหมเล่า ใครก็ไม่อยากซื้อของแพง แล้วก็แปลกอีกอย่างหนึ่ง คนบางคนไม่อยากซื้อของถูกด้วยเพราะของถูกไม่เหมาะกับฉัน ของถูกไม่เหมาะกับฉัน ต้องของแพงๆก็ต้องดูไงลูกสังเกตดูรอบรู้คนรอบข้างเราว่ามันชอบของแบบไหน ก็เอามาขายอย่างนั้นนะลูกแค่นั้นเอง ใช่ไหมเล่า เจริญลูกเจริญค้าดีค้าดี